เมื่อสักช่วงประมาณ 100 กว่าปีที่แล้วนะครับ มันก็ได้มีนักล่าสมบัติคนหนึ่งกำลังค้นหาเมืองลึกลับที่เขาว่ากันว่าข้างในเมืองนั้นนะครับ มันก็จะมีทองคำอยู่ที่เอามาใช้กันกี่สิบชาติก็ไม่หมดครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าเขากำลังจะทำได้แล้วด้วย เขาก็เลยได้เขียนจดหมายฉบับหนึ่งเพื่อบอกเล่าเรื่องนี้ให้กับคุณเมียฟัง แต่ทว่าหลังจากที่จดหมายนั้นได้ส่งมาถึงเมียเขาแล้วเนี่ย ชายคนนั้นก็ไม่ได้ถูกพบตัวอีกเลย จนทำให้เรื่องราวของเมืองลึกลับที่เขากำลังค้นหาอยู่นี่นะครับ มันได้ถูกเล่าต่อๆกันมาในแนวของนิยายหลอกเด็กก็แค่นั้นเอง กระทั่งเวลามันได้ดำเนินมาถึงในทุกวันนี้เนี่ยแหละครับ ที่นักวิทยาศาสตร์เขาก็ได้พบกับสิ่งอะไรแปลกๆ ซึ่งไม่สามารถอธิบายได้ขึ้นมา เมื่อพูดถึงสถานที่แปลกๆ หรือว่าสถานที่ลี้ลับที่อยู่บนโลกเรานะครับ หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะนึกถึงพีระมิดแห่งอียิปต์หรือไม่ก็ข้างใต้มหาสมุทรของเราใช่ไหม แต่ว่าทราบกันหรือเปล่าครับว่านอกเหนือจากสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ย มันก็ยังมีอีกสถานที่ที่ว่ากันว่า มีเรื่องลี้ลับที่แอบแฝงอยู่เยอะไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็คือป่าแอมะซอนอย่างทวีปอเมริกาใต้ยังไงล่ะ ที่ข้างในป่านั้นมันจะมีอะไรบ้างกันเนี่ย รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ เราก็จะมาเจาะกันเลยดีกว่า ถึงหลากหลายมุมมืดที่ได้ซ่อนอยู่ใน Amazon นั่นเอง ตั้งแต่มุมมืดที่แบบเล็กๆ จนกระทั่งมุมมืดที่แบบ dark สุดๆกันไปเลยนะครับ โดยแอดเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยพอได้ยินถึงชื่อป่าแอมะซอนนะครับ ก็คงจะต้องนึกถึงแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของอเมริกาใต้ใช่ไหมครับ หรือว่าความเลื่องชื่อของป่านี้ในฐานะปอดของโลกนะครับ เนื่องจากว่าแอมะซอนนี้เนี่ยมันเป็นป่าที่มีขนาดใหญ่กินเนื้อที่ไปกว่า 5.5 ล้านตารางกิโลเมตรเลยนะครับ ที่ถ้าหากใครยังไม่เห็นภาพว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะครับ ก็ลองนึกถึงประเทศลาวไทยกัมพูชาเขมรเวียดนามมาเลสิงคโปร์อินโดเนี่ยมารวมๆกันนะครับ ก็ว่ากันว่าพื้นที่ทั้งหมดนั้นเนี่ยมันยังใหญ่ไม่เท่ากับแอมะซอนเลยนะครับ และเพื่อนๆทราบกันหรือเปล่าครับว่าไอเนื้อที่ที่มันใหญ่สุดลูกหูลูกตาแบบนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์นะครับก็ยังสำรวจมันได้ไม่ถึงเสี้ยวหนึ่งเลยนะฮะ คือจริงอยู่แล้วว่าถ้าหากใครอยากจะเห็นป่าแอมะซอนในทุกวันนี้นะเราก็สามารถกดเข้าไปใน Google แล้วก็ไปส่องดูได้จากดาวเทียมใช่ไหมครับ แต่ทว่าเราจะไม่สามารถเจาะให้ทะลุปรุโปร่งได้เลย เนื่องจากว่าตัวป่าที่มันเต็มไปด้วยพืชพันธุ์นานาและแมกไม้สูงนะครับ คือถึงแม้ว่าเราจะส่องกล้องไปยังไงเนี่ย มันก็จะส่องทะลุไม่ได้ฮะ คืออย่าว่าแต่กล้องเลยให้คนเดินเข้าไปใน Amazon ไปสำรวจดูข้างในเนี่ย มันก็ยังเป็นเรื่องยากลำบากเลยนะครับ ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่เขามีการค้นพบทวีปอเมริกาเนี่ยนะ มันก็ได้มีรายงานของคนที่เขาได้เข้าไปในป่านั้นน่ะ เสร็จแล้วก็ไม่กลับมาอยู่หลายรายเลย หรือบางรายที่ได้ออกมานะครับ ก็ออกมาในลักษณะที่เนื้อหลุดเวอะฮะ แต่ในป่าลึกลับนี่มันมีอะไรกันล่ะ เราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับความลับอันแรกที่ซ่อนอยู่ในป่านี้ครับ ก็คือชนเผ่าลึกลับที่ได้ซ่อนอยู่ในป่าแอมะซอน ซึ่งว่ากันว่าไม่มีใครในทุกวันนี้ได้รู้จักกับชนเผ่าเหล่านี้เลยนะครับว่า เขามีวิถีชีวิตยังไงหรือมีวัฒนธรรมอะไรนะครับ คือว่ากันว่าชนเผ่าพวกนี้เนี่ยมันจะเหมือนเป็นชนเผ่าที่ถูกสตาฟไว้ในกาลเวลาเมื่อกว่าหลายร้อยปีที่แล้วนะครับ ที่พวกเขาเนี่ยยังใช้เพียงแค่ธนูแล้วก็อาวุธพื้นๆในการล่าสัตว์อยู่เลยนะครับคือไม่มีทั้งปืนแล้วก็เทคโนโลยีอะไรแบบที่เราคุ้นตากันในวันนี้อย่างทีวีโทรศัพท์เนี่ยลืมไปได้เลยครับก็ไม่แน่ใจว่าเขาใช้ชีวิตอยู่ได้ยังไงนะพอพวกนักวิชาการอะไรจะเข้าไปตรวจสอบนะครับเขาก็ไม่กล้าเข้าไปด้วยที่ก็ไม่ใช่ว่าชนเผ่าพวกนี้เขาโหดแล้วก็จะจับคนมากินหรอกนะครับแต่มันเป็นเพราะว่า รัฐบาลบราซิลหรือว่าประเทศหลักๆที่มีป่าแอมะซอนอยู่ในนั้นนะครับเขาก็ได้ออกกฎหมายห้ามไม่ให้คนข้างนอกเนี่ยเข้าไปแตะหรือว่าเข้าไปยุ่งกับพวกชนเผ่าโบราณอะไรเหล่านี้เลยแม้แต่เส้นผมนะครับด้วยเหตุที่รัฐบาลบราซิลเขากลัวว่าไอ้คนเรายุคนี้เนี่ย จะเข้าไปทำให้ไอ้ชนเผ่าที่เขาหลงอยู่ในกาลเวลานี้นะครับวอดวายกันหมดครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มาจากการที่มนุษย์เราจะเอาเรื่องชั่วๆอะไรก็ไปสอนชาวบ้านโบราณข้างในนั้นหรอกนะแต่มันเกิดขึ้นจากการที่รัฐบาลบราซิลนะครับเขากลัวว่าคนภายนอกนี้เนี่ยจะเอาโรคระบาดต่างๆเข้าไปติดยังชนเผ่าพวกนั้นครับอย่างเช่นว่าพวกหัดหรือพวกหวัดอะไรที่เรามองกันทุกวันนี้ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาแล้วเนี่ยเชื่อหรือเปล่าครับว่าถ้ามันไปโดนคนเหล่านั้นปุ๊บเนี่ยก็อาจจะทำให้ตายได้ทั้งเผ่ากันเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าการซึ่งเผ่าเหล่านี้เขาได้ใช้ชีวิตแบบตัดขาดจากโลกมนุษย์ภายนอกอยู่เป็นเวลานานนะครับ มันก็เลยได้ทำให้ร่างกายของพวกเขาเนี่ยไม่เคยเจออะไรกับโรคพวกนี้หรือว่าไม่ได้มีภูมิคุ้มกันโรคระบาดต่างๆที่เคยเกิดขึ้นมาในโลกเราเลยนะครับซึ่งหลายๆคนก็อาจจะบอกว่านี่มันเวอร์เกินไปหรือเปล่าโรคระบาดมันจะฆ่าคนอะไรได้มากขนาดนั้นเลยเหรอแอร์ก็ต้องขอให้เราย้อนกลับไปดูในตอนที่พวกยุโรปนะครับมันได้เข้ามายึดอเมริกาใหม่ๆคือว่ากันว่าไอ้ตอนแรกที่ชนยุโรปเขาได้บุกมาตีกับคนท้องถิ่นอย่างอเมริกานะครับยุโรปเนี่ยก็โดนตบกลับไปหมดเลยนะครับเนื่องจากว่าชนท้องถิ่นอเมริกาเนี่ยเขามีความแข็งแกร่งแล้วก็ห้าวเป้งมากครับจนกระทั่งไอ้คนยุโรปเนี่ยมันได้ไปค้นพบอะไรบางอย่างขึ้นมาครับ ก็คือพวกเขาไปค้นพบมาว่าไอ้คนอเมริกาท้องถิ่นนี่นะครับมันยังไม่มีภูมิคุ้มกันโรค smallpox หรือว่าไข้ทรพิษอะไรพวกนี้ครับนั่นแหละทางยุโรปก็เลยได้คิดแผนชั่วขึ้นมาเลยก็คือพวกเขานะครับก็กลับไปเกณฑ์ไพร่พลมารบใหม่ยังยุโรปครับแต่ทว่าไพร่พลที่เขาจะเกณฑ์มาคราวนี้เนี่ยจะต้องเป็นชายชาตรีที่ส่วนใหญ่นะครับได้เคยไปติดไข้ทรพิษมาเรียบร้อยแล้วคือเรียกง่ายๆว่าใช้สูตรโกงว่างั้นเถอะที่หลังจากคัดมาเสร็จนะครับพวกเขาก็นำเอาชายชาตรีเหล่านี้เนี่ยกลับไปสู้รบยังอเมริกาครับพร้อมกับคนที่เป็นไข้ทรพิษอยู่ด้วยให้เดินเข้าไปปล่อยเชื้อโรคในอเมริกาเหล่านั้นเลยนะครับผัดไปรบไปปล่อยเชื้อโรคไปซึ่งไอ้พวกทหารยุโรปส่วนใหญ่ที่เขาเคยเป็นโรคนี้มาก่อนแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ติดโรคพวกนี้หรือว่าถ้าติดไปอีกรอบก็จะมีอาการแบบไม่เยอะใช่ไหมครับกลับกันกับคนอเมริกันท้องถิ่นที่มีอยู่เดิมซึ่งร่างกายของพวกเขาเนี่ยไม่เคยได้เจอกับเชื้อโรคอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ นั่นแหละครับไอชนเผ่าอเมริกันดั้งเดิมที่ห้าวเป้งอยู่ตอนนั้นเนี่ยก็ป่วยเป็นโรคตายแทบจะหมดเลยครับคือเรียกได้ว่ากวาดไปเกือบทั้งเมืองเลยอะและในที่สุดก็เสร็จพวกชนยุโรปนะครับมันก็ยึดอเมริกาไปได้ฮะคือคนยุโรปนี่มันก็นะหลอดอะไม่ว่าจะเข้าไปที่ไหนก็ทำให้เขาวายป่วงกันทุกที่ซึ่งก็นั่นแหละครับเพื่อการป้องกันไม่ให้เรื่องแบบนี้ได้เกิดขึ้นมาอีกในทุกวันนี้นะครับ ทางรัฐบาลบราซิลเนี่ยก็เลยจำเป็นจะต้องออกกฎหมายห้ามคนภายนอกเข้าแล้วก็ห้ามคนภายนอกนะครับเข้าไปแตะต้องคนข้างในเลยซึ่งมันก็มีผลดีก็คือพวกเขานะครับก็จะไม่เป็นโรคอะไรแต่ข้อเสียของมันนะครับก็คือมันอาจจะทำให้ความลับต่างๆที่ได้ซ่อนอยู่ใน Amazon นี้เนี่ยไม่ถูกเปิดเผยออกมาเลยเพราะว่ากันว่าไอ้พวกชนเผ่าดั้งเดิมบางทีนะครับเขาอาจจะกุมความลับอะไรอยู่ก็ได้อย่างเช่นเรื่องราวของสัญลักษณ์แปลกๆที่มีคนไปค้นพบบนป่าแอมะซอนเนี่ยมากมายนะครับคือไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นข่าวดังมากเมื่อปี 2018 ที่ผ่านมาโน่นนะครับคือเขาว่ากันว่ามันมีนักวิชาการหลายๆคนเนี่ยได้ไปค้นพบกับสัญลักษณ์อะไรขนาดใหญ่เลยนะได้ถูกวาดอยู่บนผืนป่าของแอมะซอนเยอะแยะหลากหลายที่เลยที่แต่ละอันนี่มันก็ใหญ่เป้งขนาดที่ขับเครื่องบินมานะครับก็ยังสามารถมองมันเห็นได้เลยซึ่งหน้าตาของสัญลักษณ์เหล่านี้นะครับก็จะมีตั้งแต่รูปทรงเรขาคณิตง่ายๆแบบสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมยันไปกระทั่งถึงรูปทรงที่มันสลับซับซ้อนนะครับที่ดูแล้วยังไงก็ไม่น่าจะใช่ธรรมชาติได้รังสรรค์ขึ้นมาแน่ แต่จะต้องเกิดขึ้นมาจากการกระทำของมนุษย์ครับที่เมื่อเช็คอายุของมันดูแล้วเนี่ยก็สามารถลากไปได้ไกลยาวถึง 2,000 หรือว่า 3,000 ปีก่อนหน้านั้นเลยนะครับคือบางสัญลักษณ์เนี่ยก็มีอายุยาวนานก่อนพระพุทธเจ้าเกิดด้วยซ้ำแต่ทว่าสาเหตุซึ่งทำไมในป่าแห่งนี้มันถึงได้มีสัญลักษณ์ต่างๆผุดขึ้นมามากมายเนี่ยผู้คนก็ยังไม่เข้าใจกันนะครับมีแต่ทฤษฎีที่ตีความว่าอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าไอ้สัญลักษณ์แห่งนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นที่ที่ชนเผ่าโบราณเขาเคยมาชุมนุมกันใช้เป็นสถานที่ดูดาวดูฤกษ์ดูยามหรือทำพิธีทางศาสนาอย่างเช่นการบูชายัญอะไรแบบนี้หรือเปล่าแต่ว่ามันก็จะมีทฤษฎีป่วงๆอีกเช่นเคยนะครับอย่างเช่นไอ้สัญลักษณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะเป็นวิธีที่มนุษย์โบราณเขาได้ใช้สื่อสารกับสิ่งมีชีวิตอัจฉริยะนอกโลกหรือว่ามนุษย์ต่างดาวหรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นลานจอดยานอวกาศกันนะครับก็คิดกันไปต่างๆนานาเลยละครับซึ่งถึงแม้ว่าไอ้สัญลักษณ์พวกนี้มันจะใช้ทำอะไรก็ตามนะครับมันก็จะเป็นการหักล้างความเชื่อคลาสสิกของนักโบราณคดีทั้งหมดครับที่เขาเชื่อกันว่า ป่าแอมะซอนนี้เนี่ยแต่ไหนแต่ไรมามันก็เป็นป่าที่เคยถูกทิ้งร้างแล้วก็ไม่เคยมีผู้คนมาอาศัยอยู่เป็นอารยธรรมมาก่อนเลยคือจริงอยู่นะครับว่ามันจะมีพวกชนเผ่าอาศัยอยู่แต่ว่ากันว่าถ้าจะก่อให้เกิดเป็นเมืองอะไรได้เนี่ยมันอาจจะทำไม่ได้ก็ได้เพราะอันนี้เกร็ดความรู้นิดนึงก็แล้วกันนะครับเผื่อใครยังไม่ทราบคือว่ากันว่าจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้แอมะซอนนะครับมันจะเป็นป่าที่แบบดูใหญ่แล้วก็เขียวขจีมีพืชพันธุ์ไม้ต่างๆอยู่เพียบใช่ไหมครับ แต่ว่ากันว่าข้อเสียของป่าแอมะซอนนะครับก็คือดินต่างๆที่มันอยู่ในป่าเนี่ยมันก็ไม่เหมาะสำหรับการที่จะให้คนมาเพาะปลูกหรือว่าทำเกษตรกรรมนะครับคือไอการที่เราจะสร้างเมืองหนึ่งเมืองขึ้นมาได้เนี่ยมันก็จำเป็นจะต้องมีพวกทุ่งข้าวหรือว่าทุ่งไร่นาอะไรที่จะมาเลี้ยงชาวเมืองใช่ไหมแต่ดินที่นี่เนี่ยมันทำไม่ได้เลยนักโบราณคดีนะครับก็เลยคิดมาตลอดเลยว่าที่ป่าแห่งนี้เนี่ยมันคงจะอยู่รกร้างมาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์นั่นแหละจนกระทั่งเขาได้มาพบกับไอ้พวกสัญลักษณ์ประหลาดอะไรพวกนี้ที่บางทีมันอาจจะเป็นโครงสร้างของผังเมืองก็ได้อยู่นั่นแหละครับ แต่นอกจากนั้นเองมันก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องประหลาดที่ได้เกิดขึ้นยังป่าแห่งนี้ด้วยนะนั่นก็คือเรื่องไฟป่าประหลาดฮะที่ว่ากันว่าในแต่ละปีนะครับอย่างแอมะซอนเนี่ยมันก็จะมีไฟป่าลุกขึ้นยังหลายจุดแบบไม่ทราบสาเหตุเลยซึ่งถ้าเราเอามาพูดกันกับป่าแถวบ้านเราเนี่ยเราก็อาจจะคิดว่าไฟป่ามันก็เป็นเรื่องปกติที่มันเกิดจากพวกคนเข้าไปลักลอบตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็ไปจุดเผากันนั่นแหละแต่ว่าพอพวกนักวิเคราะห์ต่างๆเขาได้ลองไปดูยังแผนที่ไอ้จุดที่มันได้เกิดไฟป่าขึ้นมานะครับก็พบว่าจุดที่ไฟไหม้เหล่านั้นเนี่ยมันก็เป็นจุดที่ยากต่อการเข้าถึงแล้วก็ไม่ค่อยมีใครเข้าไปอยู่ด้วยนะครับดังนั้นไอ้ไฟป่าเหล่านี้เนี่ยมันจะติดขึ้นมาได้อย่างไรล่ะน่าสงสัยหรืออาจจะเป็นเรื่องราวของสัตว์ต่างๆที่ดุร้ายในป่านี้นะครับที่เมื่อพูดถึง Amazon ทีไรเนี่ยแอดก็เชื่อได้เลยว่าหลายๆคนนะครับจะต้องนึกถึงเจ้างูยักษ์อนาคอนดาแน่เลยที่ความยาวของตัวมันบางทีนะครับก็เทียบเท่ากับรถเมล์2คันมาเชื่อมต่อกันเลยนะแล้วความโหดของมันก็คือถึงแม้ว่ามันจะตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับก็บอกเลยว่าอนาคอนดาเนี่ยมันสามารถเคลื่อนที่ได้ไวมากครับขณะที่ถ้ามันอยู่ในน้ำแล้วมันว่ายตามจะไปกินจระเข้นะจระเข้ยังว่ายหนีไม่ทันเลยนะฮะ ซึ่งนอกจากอนาคอนดาแล้วนะครับนักวิชาการก็ยังตีความว่าที่ป่าแห่งนี้เนี่ยมันอาจจะยังมีสัตว์กว่าอีก 4,000 สปีชีส์นะครับที่พวกเขาไม่เคยได้พบไม่เห็นมาก่อนเลยซึ่งบางสปีชีส์นี้เนี่ยก็อาจจะโหดกว่าตัวอนาคอนดาอยู่ได้ด้วยซึ่งสาเหตุว่าทำไมที่แอมะซอนแบบนี้มันถึงได้มีพวกสปีชีส์สัตว์ประหลาดมันผุดเยอะขึ้นมาจนนับจำนวนไม่ได้แบบนี้นะครับก็ว่ากันว่าเพราะว่าแต่ก่อนบริเวณแอมะซอนนี้เนี่ยมันเคยเป็นทะเลมาก่อนครับคือมันมีเรื่องเล่าว่าณดินแดนแห่งนี้นะครับมันเคยเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์มาแล้วถึง2ครั้งเลยทีเดียวที่แต่ละครั้งนะครับก็ไม่ใช่ท่วมแบบวัน2วันนะแต่ได้กินเวลายาวนานไปหลายแสนปีเลยคือครั้งแรกก็คือ 200,000 ปีครั้งที่2ก็คือ 400,000 ปีนะครับซึ่งไอทฤษฎีนี้เนี่ยได้ถูกยืนยันมาแล้วจากซากฟอสซิลต่างๆที่เขาได้ไปพบอยู่บริเวณจุดของป่าแอมะซอนหลากหลายแห่งนะครับที่มันจะเป็นเขี้ยวของปลาใต้ทะเลลึกอย่างเช่นพวกฉลามโบราณอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละครับเขาก็เลยตีความไปว่าไอการที่น้ำมันได้ขึ้นขึ้นผุดผุดลงลงยังป่าแห่งนี้หลายๆรอบนะครับมันก็อาจจะทำให้เกิดการกลายพันธุ์ขึ้นเป็นสัตว์ประหลาดอะไรหลายๆอย่างและก็ยังได้ซ่อนตัวอยู่ในแอมะซอนแห่งนี้ก็ได้ แต่ทว่าไอ้เรื่องราวที่ลึกลับที่สุดแล้วมันทำให้ทุกคนยังต้องตามหาในป่าแอมะซอนอยู่ในทุกวันนี้เลยนะครับก็คือเรื่องราวของนครทองคำหรือว่าเอลโดราโดนี่เองที่ว่ากันว่ามันก็จะเป็นเมืองเมืองหนึ่งซึ่งคล้ายๆกับเมืองลับแลของบ้านเราเนี่ยแหละครับที่เขาว่ากันว่าทางเข้าของมันเนี่ยจะซ่อนอยู่ในป่าลึกนะครับแล้วก็ไม่ใช่ทุกคนนะที่จะสามารถเข้าไปสู่เมืองนั้นได้แต่ถ้าหากหาทางเข้าไปได้แล้วเนี่ยพวกเขานะครับก็จะเจอกับมหานครขนาดใหญ่เลยที่ก็ถูกปกครองโดยสุวรรณราชหรือว่าพระราชาแห่งทองคำนะครับเพราะว่าณเมืองแห่งนั้นเนี่ยมันจะมีทองคำให้ทุกคนในเมืองได้ใช้กันแย่งขี้เลยฮะคือว่ากันว่าบนถนนหนทางทุกที่ของเมืองนะครับจะถูกประดับประดาแล้วก็ปูไปด้วยทองคำหรือแม้กระทั่งข้าวของใช้ของชาวบ้านเนี่ย มันก็ได้ถูกทำมาจากทองคำที่ฉลุเป็นลวดลายสวยงามประดับไปด้วยเพชรนิลจินดาต่างๆอีกมากมายนะครับซึ่งว่ากันว่าขนาดของก้อนมรกตที่เล็กที่สุดของเมืองนี้เนี่ยก็ยังเท่ากับไข่ไก่ฟองหนึ่งเลยอ่ะที่ก็คิดดูสิครับพอคนได้ยินเรื่องราวความรวยหรูแบบนี้เนี่ยจะมีเหลือแล้วครับที่ไอ้พวกฝรั่งผู้หน้าเงินที่เขาได้มายึดอเมริกาเนี่ยมันจะไม่ตื่นเต้นและไปตามหานั่นแหละครับพวกฝรั่งอั่งม้อพวกนี้นะครับก็มีโครงการที่เริ่มจะเข้าไปบุกบวกยังป่าแอมะซอนครับเพื่อจะหานครลับแลอันนี้อยู่นี่แหละ แต่ถ้าว่าไม่ว่าจะเข้าไปกี่รายก็ตามนะครับก็ว่ากันว่าฝรั่งเนี่ยมันจะต้องมีอันเป็นไปกันไปหมดเลยคือถ้าไม่หายตัวไปบ้างไอ้พวกคนที่กลับออกมานะครับมันก็จะมีอาการแปลกประหลาดราวกับไปโดนคำสาปอะไรมานะครับเช่นเดินมาอยู่ดีๆก็เนื้อหลุดแขนขาเนี่ยก็กุดไปครับซึ่งไอ้เรื่องเหล่านี้เนี่ยภายหลังนะครับเขาได้มาตีความว่ามันอาจจะเกิดขึ้นจากคนพวกนี้ที่เขาได้เข้าไปยังแอมะซอนเนี่ยไปเจอกับพวกแบคทีเรียกินเนื้อหรือว่าพวกโปรโตซัวอะไรที่มันอยู่ในป่านั้นก็ได้ไงซึ่งพอไปเจอเสร็จแล้วไอ้สิ่งเหล่านี้มันแทรกเข้าไปในร่างกายนะครับมันก็จะไปทำให้เนื้อเวอะแล้วก็นั่นแหละบางคนก็จมูกโหว่หน้าโบกันมาเลยทีเดียวก่อนที่จะค่อยๆตายตายตามๆกันไปในเวลาต่อมานะครับซึ่งพอแอดเอาเจ้าไอ้โรคนี้ไป search ดูนะบอกเลยครับว่าถึงกับจะอ้วกฮะแฮชแท็กอสุภะครับที่ถ้าใครกินข้าวอยู่หรือว่าเป็นโรคกลัวอะไรตุ่มๆจุดๆเนี่ยนะครับแนะนำให้ไป search หาดูอย่างยิ่งฮะแต่ด้วยการที่เขาไปเจอโรคอะไรแบบนี้มาเนี่ยแหละครับมันก็เลยทำให้นักวิชาการเนี่ยเขาตีความไว้ว่าอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่แต่ก่อนนครซึ่งเคยรุ่งเรืองอยู่ในแอมะซอนต้องสูญหายไปเนี่ยก็เพราะคนในเมืองนะครับได้ไปเจอกับโรคพวกนี้มาเนี่ยแหละที่พอเจอเสร็จปุ๊บก็ตายกันเกลื่อนหรือไม่บางคนก็หนีออกมานะฮะทิ้งให้ป่าแห่งนั้นเนี่ยได้ร้างมาเป็นเวลากว่าหลายพันปีที่พอมันถูกทิ้งร้างมายาวนานแบบนี้ใช่ไหมครับไอ้เรื่องราวต่อๆที่เล่ากันมาเนี่ยมันก็ดูเหมือนกับว่าจะเป็นนิทานหลอกเด็กละจนกระทั่งมันมาถึงช่วงยุคต้นปีของ 1900 หรือว่าเมื่อ100กว่าปีที่แล้วนะครับ มันก็ได้มีนักโบราณคดีชาวอังกฤษคนหนึ่งที่ชื่อว่า Percy Fawcett นะครับ แกก็ได้รื้อเรื่องราวตำนานเมืองลึกลับในป่าแอมะซอนนี่แหละขึ้นมา แล้วก็ได้เดินทางไปค้นหากว่า 2 ทศวรรษนะครับ จนกระทั่งเหมือนกับเฮียแกเนี่ยจะได้ไปเจอเบาะแสอะไรที่เป็นทางเข้าไปสู่เมืองนี้และเขานะครับก็เลยได้เขียนจดหมายบอกกับคุณเมียเขาเลยก่อนที่พอหลังจากจดหมายฉบับนั้นได้ส่งมาถึงเมียเขาเสร็จปุ๊บนะครับอาเฮียคนนี้เนี่ยแกก็หายตัวไปอย่างลึกลับในป่าอีกแล้วฮะแต่ทว่าการหายไปของนักสำรวจท่านนี้นะครับมันก็ไม่ได้หายไปโดยสูญเปล่านะเพราะว่ามันทำให้ในเวลาต่อมาเมื่อมีคนไปค้นหาเขานะครับเขาก็ไปพบกับดินที่แถบแอมะซอนนะยังจำได้ไหมไอตอนแรกที่แอดบอกว่าไอดินนี้เนี่ยมันจะไม่มีแร่ธาตุอะไรเหมาะสมสำหรับการมาทำเกษตรกรรมเลยนะครับนักวิชาการเนี่ยก็พบดินจำนวนมากในป่าเนี่ยเลยที่มันมีแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์นะครับเพียงแค่ว่าไอแร่ธาตุเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาจากการกระทำของธรรมชาติครับแต่ถ้าว่ามันเกิดจากการกระทำขึ้นมาของคน คือเขาทายไปว่าสมัยก่อนนะครับมันจะมีพวกชนเผ่าโบราณที่เขามีอารยธรรมนะได้เรียนรู้วิธีการที่จะหมักซากสิ่งของต่างๆ แล้วก็เอามาปนกับดินเอามาโรยกันทำให้แอมะซอนบางส่วนนะครับสามารถทำเกษตรกรรมแล้วก็ก่ออารยธรรมขึ้นมาได้ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าไอ้เรื่องราวของเมืองลับแลและนครทองคำนี้นะครับก็อาจจะมีอยู่จริงก็ได้ครับแต่ถ้าว่าเราก็ต้องรอการค้นพบใหม่ๆไปนะครับซึ่งถ้าหากมีแล้วเนี่ยเดี๋ยวแอดจะเอามาอัปเดตให้ชัวร์นะครับผมเอาเป็นว่าถ้าหากใครมีเรื่องเด็ดๆอยากให้แอดเล่าเกี่ยวกับมุมมืดหรือว่ามุมลึกลับของอะไรอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ด้านล่างเด้อแล้วก็อย่าลืมติด #FNDiary เล่าเรื่องด้วยนะครับผมหรือใครที่มี fan art เนี่ยก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อบ๊ายบาย